ช่วยด้วย โจรเขากระชากกระเป๋าฉัน นายปราบ ถ้านายอยากไป นายไปได้เลยนะ จริงที่แม่แกบอก แม้แต่ข้าจะอยู่ที่ไหน ข้าจะต้องปกป้องบ้านเมือง หยุด ประเดี๋ยวนี้ เจ้าเป็นผู้ชาย เจ้าจะทำร้ายคนไม่มีทางสู้ได้อย่างไร แล้วเจ้าจะเรียกตัวเองว่าผู้ชายได้ยังไง แล้วมึงเป็นใครวะ ข้าคือ ขุนปราบ จบกันไปแล้วนะคะ นี่คือการลอกเลียนแบบขุนปราบเนาะ เพราะว่าเนื่องจากคลิปก่อนโดนแบน เพราะว่าลิขสิทธิ์นะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบเสียงพากย์ก็ไม่ต้องฟังก็ได้นะคะ อ่าฮะ ถ้าเกิดไม่ชอบเสียงพากย์นะคะ บ๊ายบายนะคะ